เขียวตื่นอ,ย,อยู่อุยมาเลยนี่มาเลยมาเลยใส่เสปูนนักล่าตัว,เ,วตเก่าตัวเดิมสบายดีนะท่านผู้ชมเมืม่อน,นี้ก็มีโอกาสมาตึกป,ป่า ่มามึงน,นี่จะมาตึกป่าหน้าดินมึงหมายธรรมศาสตรนะ์เนาะมึงข้างหลังโคตรงามเลยจะมาวางเบ็ดบ้างจะมีปลากินเบ็ดนะครับว่ไม่นมาเบ็ดที่เอามัดไว้แต่ละคันเอามาลงหกคัน ากาศวันนี้ฝนมาแล้วพายุลมแห้งที่สุดเลย ตั้งแต่ตอนเริ่มฤดูฝนตัวนี้ก็ปลายฤดูฝนก็เท่ววากเดินสมควรละสามเดือนสามเดือนไปไปลายละเดี๋ยวเราข้า่นนะยังเบ็ดครบละรอข้าน่นกันเป็นเศามื้อหม่เลยนะตัวน,ะนี้จากเมื่อวานนี่เป็นเศามื้อหม่ละ เบ็ดหน้าดินเมื่อวานนี้วางไว้นี่จู่ๆฮะกตีเนื้อไม้แรกไปแต่จากฝนตกที่เพาว่าฝนกำลังคึ้มฝนตกทางทางย้อนห้วยนี่นะฝนตกมาแหง้งน้ำไหลน้ำแดงแห้งๆแล้วก็พัดอ่าพวกขอนไม้พวกั้อย่างมาก็เลยได้กู้เบ็ดไว้ ยังมีนขอนไม้ข้างเมื่อวานนี้ผัดมาเนี่ยแล้วก็น้ำคุณก็เลยเก็บขันเบ็ดไว้ล่ะบ่ได้ตึกหน้าดินแต่เช้านี้ว่าสีเกียมสเสบียงน่อยเนึงคือหงเข้าปิ้งปลาแล้วก็สีออกใหม่ตึกประสูตรประคอนํำ้ำชีแกเก่าลละตึกเป็นขาลงเลยลงเมื่อ,อเดี๋ยวเกียมแล้วสีลง เข้าหมายประสูตรประค้ออสิได้แจกโตนะอย่าลืมติดตามให้จบคลิปนะสิได้หลายน้อยเฉเนะเมื่อวานก็บโบได้น้อยหน้านะเอาบบได้ไปตึกแต่เขาตึกหน้าดินอีก2อมู่ก็ตึกได้พอสมควรเบิ่หงฮานเห็นฮานยางยางไว้น้ำกรอนช่วงนี้คงน้ำกรอนมนปิดนะโควิดมาละบบมีน้ำกรอนให้เบิ่งผลงาน ปลาย่างเมื่อวานนี่นี่นี่ได้เป่าได้ถุงนึงประมาณสองสามโลนี่แหละปลาแห้งนะเบื้องหมายธรรมศาสตร์น้ำเงียบขนาดถ้าถ้าติดตามผลงานตอนออกใหม่นะ เดี๋ยวไปตึกปลาแล้วสิท่ายให้ทุกคนได้เบิ้งกันอ่เป็นละจอเดี๋ยวนอนะน้องจนะไปต่อต่อแล้วเอาไปตัวให้สิตสุดท้ายชีไว้ใจเดี๋ยวผมมั่นใจเขียวตัว,วตมมตดิว Uyu, mã luôn nè luôn say vãn nè ở đây nè hay thôi nè À chúng nè chơi nè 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 bộ nè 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 chúng hay chúng mới chỉ trô Tua đây đây là cái quả thẳng để bia ạ ờ hôm nay họ nào

โอ้โหนี่จะโจโละหกสตหิต่ตอจะกีตตกลาบ้าเรีบรอยปรกดกลดปวะกวดมาประคอเออเออเี๋วขึ้นเถอะมึงดูนี่เห็นว่านี่ระคอใช้งามพอดีเลย ลุดละใส่สปูลน,นักล่าตัวเก่ตาตัวเดิมใส่กระสังไว้โอ้ปามันอยู่แคมพูน สูด็นไล่มาบุกัดไล่มาบุกัดนะข้อไล่มาหยุดจงังหวะปล่อยจงังหวะหยุดนิดนึงสวบเหลือติเชื่ออีกตัวนะโอ้โหเ็ดดีแท้กระสู้หล่อ mà chúa à. ừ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  mạnh mạnh thay lại đó là cái sông chế anh đi cơ mà cơ ngay anh kẻ cái hành thương cơ cơ mà ngay thích lý à cơ cơ thương ngay đế đế lý cơ chị tuân chị nhả liếp lối liếp lối mà thì hào. mà nào. นี่มาแล้วโอ้ยพาไปคาไมย้ยกทางไม้มา,าดูนีโ่โอเครดุดพอดีนั่นแหละตึกกอนอามาละตอนนี้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้โหพาไปเข้าตอลุ้นเลยโอ้ยเสแล้วมุนเข้าตอยกทั้งตอมาเลยลุตสองตัวแล้ว กูบม่ได้ง้างนะ tam ma tam chúng ta bắt mập hả này này lận, anh vẫn yêu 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 yêu, ừ, tôi vẫn lại bỏ nhìn lại Thế cái đây tém Chưa gần nói chứ trống Rồi nói 이렇또떤거내 티를. 오, 박화 더 따래. 아토인데요? 아토 취야. 이 먼지 오케, 오늘 제시 또한 번이야. 자, 배수는 먼지가 혀. 이십 르. 오, 내 차를 끝내라고 주셔가지

lâu Ồ, bộ đây nói đó Tại này Bộ đây nói đó Bộ đây nói, bộ đây nói Tại này nè Thank kim คิมมันเจอโดนเธอว่ะันดัดเธอแต่กก่อนลุทใส่กับเจ็ดแปดขีดนี่ป่าเสะเนาะสะพอมือเสะเมือแรงมือคืนนี่แหละย่างวันละได้ปลาแห้ง ผลงานตึกป่า,มาเมื่อเช้านี้ตอนนึงอันนี้ผลงานตอนนึง่งสิโลรถอันนี้ออกประมาณ10 13ิบสามก็ปายฮะบุยน้ำก้อนใส่แมงวันช่มาตอมละได้กินละทำปลาเมื่อคืนลนเะใ็ดปลาแห้งหปลาแห้งนี่ผลงานปลาแห้งเมื่อวานนี้จบคลิปเท่านี้นะคลิปนี้ก็ได้ผลงานเท่านี้ ตามตอนหน้าสิไปใส่